มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์สภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติมองโครงการเราชนะ รัฐบาลมีเจตนาดี แต่วิธีการบริหารยาก เชื่อเกษตรกรตกหล่น นายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้กล่าวถึงโครงการเราชนะ ซึ่งผ่านมติคณะรัฐมนตรี และจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นจะเปิดให้ใช้เงินที่โอนสิทธิ์เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยจะโอนเงินสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท จนกว่าจะครบ เจ็ดพัน บาท รวมเป็นเวลา แปด สัปดาห์ และสามารถใช้เงินได้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า เข้าใจว่าการทำมาตรการนี้ออกมา โดยไม่อยากให้คนที่มีเงินใช้จ่ายปกติ เข้ารับสิทธิ์เยียวยาจากโครงการนี้ มองว่ารัฐบาลมีเจตนาที่ดี แต่วิธีการบริหารยากมาก เพราะเกษตรกรเองปกติที่ผ่านมา ไม่มีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ไม่รู้ว่าตัวเองมีเงินเกิน สามแสน หรือไม่ และไม่เข้าใจว่ารัฐบาลจะประเมินจากอะไร แต่เชื่อว่าจะมีเกษตรกรตกหล่นจำนวนมาก และเข้าถึงโครงการได้น้อยราย ต้องรอดูว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะประเมินจากอะไร ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยใช้วิธีการแบบนี้ ยกตัวอย่าง เกษตรกรปลูกข้าวบางทีก็เจอภัยแล้ง น้ำท่วม เจอปัญหามากมาย จึงต้องรอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชี้แจงรายละเอียดก่อน เพราะหากขั้นตอนยุ่งยากมาก ก็จะมีเกษตรกรตกหล่นเป็นจำนวนมาก ทั้งที่อยู่ป่าเขาไกลปืนเที่ยง เพราะรัฐบาลคงดูแลไม่ทั่วถึง โดยต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรทุกราย มีปัญหาแน่ในเรื่องการจัดการ ทั้งนี้เข้าใจเจตนาของรัฐบาลดี แต่รัฐบาลมีความเข้าใจเกษตรกรน้อยมาก จึงฝากถึงรัฐบาลหากมีความตั้งใจดีแล้ว ควรจะทำงานด้วยความประณีต ให้ครอบคลุมทุกอาชีพเกษตรกร ทุกพื้นที่ หากออกแบบมาในลักษณะนี้ เกษตรอำเภอและเกษตรตำบลจะทำงานเหนื่อยมาก สภาเกษตรกรจังหวัดลำปางขับเคลื่อนโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานราก ขนาด หก เมกะวัตต์แห่งแรกของประเทศ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ และประธานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง ประชุมหารือการขับเคลื่อนโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานราก ขนาด หก เมกะวัตต์ แห่งแรกของประเทศ ณ ศูนย์เกษตรอินทรีย์เพชรล้านนา ตำบลแม่สุก อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ร่วมกับว่าที่พันตรี อดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นางสาวรตนพร กิติกาศ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดลำปาง และนายจารุเกียรติ ปัญญาดี พลังงานจังหวัดลำปาง พร้อมทั้งหารือความพร้อมด้านเชื้อเพลิงได้แก่ ไผ่ ซังและเปลือกข้าวโพด ใบไม้และกิ่งไม้ เพื่อนำไปผลิตกระแสไฟฟ้า ส่งขายให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ช่วยสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกไผ่และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในท้องที่ อำเภอแจ้ห่ม อำเภอเมืองปาน และอำเภอวังเหนืออย่างยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นการลดการเผาเศษวัสดุเหลือใช้จากภาคเกษตร ลดการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดโอกาสการเกิดไฟป่าในพื้นที่จังหวัดลำปาง ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมประชุมได้เข้าตรวจเยี่ยมแปลงปลูกสมุนไพรกัญชาเพื่อการแพทย์ และสถานีพลังงานทดแทนหรือถ่านอัดแท่งด้วย สภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมประชุมการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังจังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอภิศักดิ์ อังคสิทธิ์ รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติคนที่หนึ่ง และประธานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลการดำเนินการบริหารจัดการมันสำปะหลังระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมพนมรุ้งชั้นสี่ ศูนย์ราชการจังหวัดบุรีรัมย์ โดยนายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อร่วมรับฟังการรายงานสถานการณ์ด้านการผลิต การตลาด นโยบายประกันรายได้ผู้ปลูกมันสำปะหลัง สถานการณ์โรคใบด่าง และพิจารณาการกำกับดูแลการซื้อขายมันสำปะหลัง การประชาสัมพันธ์โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ พร้อมทั้งร่วมพิจารณาแต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบสต็อกมันสำปะหลัง ของผู้เข้าร่วมโครงการชดเชยดอกเบี้ย ในการเก็บสต็อกมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ กลับมาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ได้ใหม่ในครั้งต่อไป เสนอข่าวโดยทีมประชาสัมพันธ์ สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ